ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาให้ความรู้กันนะครับ เกี่ยวกับวัคซีนโควิดที่เราต้องฉีดกันนะครับ เราก็จะมาไขข้อข้องใจอาการที่ไม่พึงประสงค์นะครับ หรือว่าเป็นอาการแพ้ของการฉีดวัคซีนครับ อาการไม่พึงประสงค์นะครับ ก็คืออาการที่เราพบได้หลังฉีดวัคซีนทุกชนิดทุกยี่ห้อเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่รุนแรงนะครับ และเมื่อผ่านไป 2-3 วันเราก็จะหายเองได้นะครับ อาการไม่พึงประสงค์นะครับ เป็นอาการทั่วไปนะ ถ้าเราเกิดอาการนี้เป็นสัญญาณภูมิคุ้มกันของเรานะครับกำลังเริ่มทำงานเพื่อซ้อมคู่ต่อสู้กับเชื้อโรคนะครับ เราก็จะมีอาการอ่อนเพลีย มีไข้หนาวสั่น หรือว่าปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีดนะครับ หรือว่าจะมีอาการปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนก็แล้วแต่บุคคลเลยนะครับ อาการอ่อนเพลียมีไข้นะครับ ก็จะแสดงอาการหลังประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีอาการนี้นะครับ ส่วนอาการปวดบวมแดงบริเวณที่ฉีดนะครับ ก็จะมีอาการเริ่มเมื่อตอนที่เราเริ่มฉีดเลยนะครับ ต่อไปเป็นอาการที่เราควรระวัง และเมื่อเกิดอาการเหล่านี้เราควรไปพบแพทย์นะครับ อาการที่จะพบนะครับ ก็จะมีไข้สูงมากกว่า 39 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็จะมีอาการเจ็บหน้าอก หัวใจเต้นเร็วผิดปกตินะครับ เต้นไม่สม่ำเสมอ เวียนหัวนะครับ หรือเกิดอาการชัก แขนขาชาอ่อนแรงนะครับ มีลมพิษ ปากบวม หน้าบวม หายใจลำบาก คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้องรุนแรงนะครับ โอกาสเกิดน้อย แต่ถ้าเป็นควรรีบไปหาหมอนะครับ หรือว่าโทร 1422 หรือ 1669 นะครับ เพื่อขอคำปรึกษาเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปเรามาทำความรู้จักอาการแพ้กันนะครับ คนส่วนใหญ่คนทั่วไปนะครับ มักเข้าใจผิดและเรียกอาการไม่พึงประสงค์หลังรับวัคซีนว่าอาการแพ้ แต่ในทางการแพทย์อาการแพ้หมายถึงอาการที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันตอบสนองต่อยาหรือวัคซีนมากกว่าปกติทำให้เกิดอาการแพ้ต่างๆนะครับ และอาการแพ้ที่สำคัญคืออาการแพ้ชนิดแอนาฟิแล็กซิสที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันปล่อยสารฮิสตามีนทำให้เกิดอาการในระบบต่างๆของร่างกายแบบเฉียบพลันนะครับ ลักษณะอาการแพ้ที่รุนแรงนะครับ การแพ้รุนแรงชนิดแอนาฟิแล็กซิสสามารถเกิดอาการดังต่อไปนี้ โดยมีอาการตั้งแต่ 2 ข้อขึ้นไปนะครับ 1. ระบบผิวหนังหรือเยื่อบุผื่นลมพิษ คันผื่นแดงมีอาการบวมของปากลิ้นและเพดานอ่อนๆนะครับ ลักษณะอาการแพ้ที่รุนแรงนะครับ อาการแพ้รุนแรงชนิดแอนาฟิแล็กซิสสามารถเกิดอาการดังต่อไปนี้ โดยมีอาการตั้งแต่ 2 ข้อขึ้นไปนะครับ 1. ระบบผิวหนังหรือเยื่อบุผื่นลมพิษคันผื่นแดงมีอาการบวมของปากลิ้นและเพดานอ่อนๆนะครับ และมีเสียงนี้ตอนหายใจเข้า ระบบที่3นะครับเป็นระบบทางเดินอาหารนะครับ ก็จะมีอาการปวดท้องคลื่นไส้หรือว่าอาเจียนนะครับ อาการที่4นะครับ ความดันเลือดลดลงหรือการทำงานของระบบต่างๆล้มเหลวนะครับ เช่นเป็นลม อุจจาระหรือปัสสาวะราดนะครับ และเมื่อเกิดอาการแพ้รุนแรงนะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เราก็จะมีวิธีดูแลเบื้องต้นนะครับ 1. หากมีอาการเวียนศีรษะหรือหน้ามืดให้นอนราบลงกับพื้น ห้ามลุกหรือยืนเร็วนะครับ 2. ถ้าหายใจไม่สะดวกให้นั่งเอนตั้งศีรษะสูง 3. รีบไปพบแพทย์หรือติดต่อ 1669 นะครับก็จบแล้วนะครับ อาการที่เราควรรู้หลังเราฉีดวัคซีนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราหรือว่าคลิปของเรามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ท่องเอาไว้นะครับ เราต้องรอดเราต้องรอดนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ